เฮ้ยเจ้าหนูตรงนั้นน่ะ รู้สึกเบื่อหน่ายการศึกษาประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าหากรู้สึกเบื่อแล้วก็ นี่เลยผมขอนำเสนอแต่แด้ map Escape Miss
お兄ちゃん。
Detention วงเล็บ Scary Obby อี こんにちは皆さんอยู่กับผมเองนะครับ Demo Dump นะฮะ วันนี้เรามาเปลี่ยนเกมแนวกันบ้าง เดี๋ยวเล่นเกมแนวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ นี่เลยเรามาเล่นเกมแนว Obby กันดีกว่า ซึ่งเกมมาจากค่ายที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพดีทีเดียว ชื่อว่า Platinum Fall นั่นเอง ต้องมีคนเคยผ่าน map เขามาบ้างเลย map เขาทำเยอะมากเลย ผมเคยติดตาม ไม่เชิงติดตามสิ ผมเออเห็น map เขามาเยอะมากเลย ไม่รอช้าไปเล่นกันดีกว่ารี โอ้นี่มันโอนี่จัง พี่มี Ani-Tron เอ่อกดอะไรอะ I will not oni miss โอนี่จัง จะเป็นคนโอนี่จังงี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่ปุ่มอะไรอะ เฮ้ย มันลูกศรชี้ไปทางนี้ต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน กด พู อาจารย์ เฮ้ยจารย์โอเคหรือเปล่าจารย์ เป็นโรคลมชักหรือไงจารย์หุ่นจะไม่โรคด้วยเหรอ ว้าว น่าเข้าไปจุ๊บจุ๊บจริงๆเลยอ๋อ จะปล่อยจานเข้าไปเหรอจานเขา เกิดปัญหาเข้าไปพลาดนิดหน่อย เดินไปดีกว่า เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะข้างนอกมีอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเรา เฮ้ what what เด็ก อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ อื้อหือซาวหลอนมาละ เฮ้ย โอ้ยอย่าดับนะเว้ยไฟ โอ้ เพลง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 มา โอ้ มันมาจากทางไหนวะ ไปวิ่ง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 น่าจะทางหลังนี่แหละ วิ่ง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 ทางนี้หรือเปล่าไม่รู้เห็นเพื่อนวิ่งไปทางนี้ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ใจจะวาย ทางตัน จานจานจานอย่าอย่าเมโรจาน จานหนูจะตั้งใจเลยนะจานอย่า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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ดูไม้เรียนนั่นสิ ทางไหนวะเนี่ยเดินวนเอออ๋อนี่ลูกศร จานอย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้องตามลูกศรไปลูกศรไป ทันมาทันมา จะจะบ้าตาย อะไรเนี่ย อ๋อ กระโดด โอเค ไปเลย bro let's go ว้าว ว้าววู้วู้วู้ไอ้บ้าเอ้ย โดดไหม <laughs> God damn it อะไรมาเนี่ย โดด โดด อืออือเฮ้ยเฮ้ย
Mario.
เกม เกม ขอร้อง ขอร้อง เออเอานี่เลเซอร์ง่ายๆ โดด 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 what เออเฮ้ยนึกว่าจะตาย นี่อะไรอ่ะ no เอ่อเอ่มโอ้โห อันตราย นี่อันตราย ไป โดด โดด โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโว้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 วอันตรายนะเนี่ย เฮ้ยอ๋ออย่างนี้นี่เอง วิ่งวิ่งวิ่งสวยวิ่งวิ่งวิ่งโอเค นี่มีบันไดทางนี้ ขึ้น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 ใบพัด โอ้โห easy ช้ามากมากเลยนี่โอ้ยวิ่ง สวย ไป ต่อ เอ่อ ลงยิมงั้นเหรอ ผมว่าจะมีอะไรแปลกๆแน่นอน ปุ๊บ Hello guys เอ่อวู้ฮู้โอ้ยอู้อู้อู้จานอย่ามาพูดแบบนี้สิจานหรือเออเอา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 จานจานจานอุ้ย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 จานโอ้โอ้จานจานชักกระตุกจังนะจานโอ้วิ่ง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 ทางไหนทางไหนออกซ้ายออกขวาไม่รู้ทางเดินเออนี่ลูกศรโอ้จานจานจานโอ้โอ้ลงลงท่อลงท่อลงท่อวิ่งตุบอ๋อโอ้อย่างนี้นี่เองโอ้ผมก็โง่ตั้งนานโอ้ไม่ให้กระโดดโถ่เอ้ยก็ไม่บอกเนาะไปไปต่อเลยโคตรเสียเวลาเลยเมื่อกี้อ๋อไปไปค่อยๆค่อยๆเอออันนี้อันนี้ง่ายหน่อยอันนี้ง่ายหน่อยเมื่อกี้มันไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ใช่ยากดิจะบอกว่า <laughs> มันไม่รู้มากกว่าโอเคตรงนี้บันไดไปต่อวิเยอะอะไร beware the dark อะไรอ่ะผมว่านะ Jump scare วิ่ง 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 เฮ้ย What What โอ้ What the fuck is that ตูดอะไรน่ะ เฮ้ย อย่า อย่า มึง อย่านะมึงติดปักไปติดปักไป ไม่ติดด้วย โอ้โอ้โอเคมาก โอเคมาก อย่านะมึง ท่องไหนท่องไหนท่องไหน โอ้ โอ้ มัน มันด่าไล่หลังแล้วเนี่ย เออ โอ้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  yes อ่าโอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อข้างบนข้างบนให้ขึ้นไปข้างบน ตกใจนึกว่ามีใครกำลังกำลังเหลามีดอยู่เฮ้ย ตกใจได้ ไปไป สวย เออ นี่มันห้องไหนอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ออกไงอ่ะ ลง ไม่ใช่ มันให้เราไปทางไหนอ่ะ ไม่น่าใช่นะ เออลงนี่เหรอ เอออะไรคืออะไรอ่ะ เออเดี๋ยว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 ให้เราลงไปวะ คืออะไรอ่ะ ทำไมห้องไม่เปิด วัด หรือลงไปข้างล่าง ข้างล่างนี่เปล่า อ้าวไม่ใช่ อ่ะ อ๋อ เกมน่าจะบั๊กหรือเปล่า ประตูไม่เปิดอ่ะ เออ น่าจะงั้นแหละ โอเคไป อะไรอ่ะ ออกไป เอ่อ วิ่งหนี ช่วยด้วย โอ้ ว้าว โรงเรียนดีจริงๆเลยนี่ คุณครูให้ความอบอุ่นขั้นสูงสุด ไปต่อไปต่อไป ว้าวว้าวโอ้โห นี่คือโรงเรียน กับกับดัก This is school ความรู้สึกตอนเรียนก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะ อืม โอเค เอ่อ ห้องนาฏศิลป์โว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 โอ้โห มีคนกำลังเต้นรำอยู่ข้างในอยู่ เฮ้ย สนุกไหมกาย เปิดเพลงหรือเปล่ามาต้องเปิดเข้าไปต้องเปิดเข้าไป ตัวผมตัวเล็กเกินไปเปิดเข้าไปดิอ้าอ้าเปิดเข้าไป เออ โอ้โอ้โหนางโมนาลิซาเฮ้ย ขอเหอะ หลบ หลบ เอ่อ หุ่นเหรอ ใช่ใช่โอ้ยอย่าขอร้อง อย่ามี jump scare ขอร้อง วิ่ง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 โว้ว้าว disgusting โอ้แสบหู ไป ห้ามโดนหุ่นเนาะ เออ เดี๋ยวนะประตูนี่ใส่น้ำยาขัดสนิมบ้างนะ โอ้ เข้าไป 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 เข้าไปดิเฮ้ยอืมอืมโอ้ เฮ้ย ยากใช่ไหม เออเดินดีๆเดินดีๆใช่เดินดีๆใช่ ทางนี้แล้วกันเนาะ โอเค let's go ต้องมานั่งเปิดประตูใหม่ ประตูประตู ปัญหาที่สุดคือประตู เดินอีกหน่อยเออ อย่าพลาดดำอย่าพลาด โอ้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  น่าตกใจจังเลย น่าตกใจจังเลย สิ่งที่น่าตกใจมากกว่าคือประตูเวนี่เปิดสักทีดิเปิด เปิด ขอร้องเปิดเปิดเปิดเออเออเปิดสักทีเฮ้ยหน้าโผล่ไปแล้วเดินอ่า เอา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ต้องมานั่งเปิดประตูใหม่ ขอร้องเปิด ผ่านยังไงล่ะเนี่ยมันต้องผ่านยังไงล่ะโอ้ เออ shit man เออ เออ เฮ้ยโดนเก้าอี้ได้ไหม ได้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  yeah วิ่งวิ่ง run run ไป นี่ข้างนอกโรงเรียนเหรอโอ้เฮ้ย โรงเรียนติดเลเซอร์โคตรดีโรงเรียนนี้ความปลอดภัยสูงสุด มาให้นักเรียนหนีเลยวะ ห้องนี้ปะ ประตูแห่งซวยอีกเลยเออมึงมึงขอร้องให้กูเข้าให้กูเข้า ขอร้องอย่าเออโอเค ไปต่อ ผมว่าฉันต้องมาโผล่สักที่แน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ประตูอีกแล้วเหรอประตูอีกแล้วอืมอืมประตูอืมอยากมีเรื่องกับประตูชิบหายเลยอืมอืมอะไรข้างหน้าไม่รู้อ๋ออ๋อ เอ่อคาเฟ่ทีเรียห้องอาหารเตรียมตัว ไม่ โอ้โหเพลงน่าสนุกมากโอ้มีแค่เวลาชมวิ่ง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 โอ้โหโอ้โหครับ เชฟขอข้าวมันไก่จานหนึ่งได้บัว เอออย่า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 เมโรอย่าเมโร ไปไงทีเนี้ย โอ้นี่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  yes โอ้ ไปต่อไปต่อ swim เหรอให้ว่ายน้ำเหรอโอ้น้ำกลับขึ้นมาน่าจะสีเขียวอือหมดเลยกลายเป็นเดอะฮักอ๋อนี่ไงให้ว่ายลงไปอ๋อเฮ้ยเกมเฮ้ยคุณภาพจริงว่ะคนคนนี้เอ่อลงอีกลงอีกเฮ้ยแถวนี้หรือเปล่าไม่อยู่ขึ้นใช่ไหมโอเคโอ้สีฟ้าเอ่อเฮนโรไม่มีใครอยู่โอเคโดดโดดสวยเอ่อขึ้นข้างบนไม่ใช่ไปไหนอะประตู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 ขอร้องเปิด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 อ่าเออดีเฮ้ยอู้เดี๋ยววิ่งไม่ต้องสนวิ่งหมอกกูรู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้วิ่งอย่างเดียวตึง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 ยอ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 ไปทางไหนทางไหนทางไหนคนละตู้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 อู้อุ้ยอุ้ยไปไล่บายไปวิ่งเอ้ยรถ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 เอ้ยรถตีลังกาเอ้ยรถรถ hello what what the fuck what โอ้โหโอ้โหโอ้โหเท่มากการขับรถของมึงเนี่ยไม่เคยมีใครแบบขับแบบนี้มาก่อนเลยให้ เอ็ม วี พี ในการขับรถไปเลยโอ้โหเท่จัดเลยต่อไปขับขี่ที่ไหนเนี่ยว้าวมาได้ไงวะเนี่ยอืมแล้วกูคุณรู้สึกไงเนี่ยโอ้จะปลอดภัยไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวยังไงจุดจบเกมเย้เราชนะแล้วแต่ก่อนอื่นนะเราจะลงไงเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าโอ้จอดแบบนี้เลยโอ้รถโอ้ holy shit อ่ะโอเคไปเข้าไปอ้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือการกระโดดหนีไม่ใช่ดิการโดดเรียนในฉบับของ Roblox นะฮะซึ่งแบบนี้ก็สื่อสนุกมากๆเลยเต็มไปด้วยประสบการณ์ดีๆแม้กระทั่งรถบัสการขับแบบสามร้อยหกสิบองศาถือว่าเป็นการขับที่ไม่มีใครขับรถทำได้ทำได้สักคนเลยครับถือว่าเก่งมากๆเลยส่วนแบบนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับยู
Even though I know you.